รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะหลายคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้เริ่มต้นขอให้เชื่อมั่นเสมอค่ะว่าทุกวันพรุ่งเราถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตได้เสมอค่ะและจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับเช้าวันนี้วันเสาร์วันพักผ่อนแบบนี้มีอะไรที่รายการของเรานำมาฝากติดตามได้เลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพระบรมธาตุวรวิหาร อำเภอชัยนาท จังหวัดชัยนาท กราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชวชิรกิจจาธร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ที่ได้เข้าร่วมประชุม ลงนามบันทึกข้อตกลง การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักทางศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ณ ห้องประชุมพระครูวิมลคุณากร อาคารศูนย์เรียนรู้และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยมีนายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธาน หลังจากนั้นได้เดินทางกลับมาที่วัดเพื่อรับฟังข่าวสารที่น่าสนใจ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณยังหาที่สุดไม่ได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
กราบนมัสการพระราชวชิรกิจจาธร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท และเจ้าอาวาสวัด พระบรมธาตุวรวิหาร พระวิสุทธินายกเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุตชัยนาทอุทัยธานี เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชัยนาท ท่านชวลัยกาลีมี ขอเต็ปประจำมัสยิดมูฮัมมาดียะ นายวิชาญเท้าทองประธานกรรมการประสานงานคริสตจักร โปรเตสแตนต์จังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนการทุกท่านสื่อมวลชนและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีร่วมลงนาม ในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการขับเคลื่อนโครงการปองดอง สมานฉันท์ โดยใช้หลักศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ในวันนี้ จังหวัดชัยนาทได้ขับเคลื่อนแนวทางขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมะ ทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล5ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม โดยมีการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยึดหลักทางศาสนา และนำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกัน อย่างปรองดองสมานฉันท์ซึ่งจะก่อให้เกิดสันติสุขในหมู่บ้าน ชุมชน ของทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ทั้งพุทธ คริสต์อิสลาม ศาสนาหรือความเชื่ออื่นๆ โดยมีเป้าหมายการดำเนินการโครงการเพื่อให้เกิดความสามัคคี ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้สังคมสงบร่มเย็น และมีความสุขอย่างยั่งยืน ครอบคลุม 505 หมู่บ้าน 22 ชุมชนของจังหวัดชัยนาท ทั้งนี้จังหวัดชัยนาทจะขับเคลื่อนการดำเนินโครงการด้วยกลไก 357 อันได้แก่ 3 ระดับ คือระดับชุมชน จังหวัด และระดับชาติ 5 กลไกคือ กลไก การประสานงาน ภาคีเครือข่าย 2 กลไกแผนงานและยุทธศาสตร์เชิงบูรณาการ กลไกที่ 3 คือกลไกการติดตามและประเมินผล 4 กลไกการจัดความรู้ 5 คือกลไกการสื่อสารสังคม ส่วน 7 ภาคีเครือข่ายได้แก่ ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน และก็ภาคศาสนา ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการขับเคลื่อน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดพิธี ลงนามข้อตกลงว่าด้วย การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักทางศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ต่อไป ขอกราบนมัสการด้วยเคารพอย่างสูง และขอขอบคุณทุกท่านครับ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชมรายการส่องธรรมทุกท่าน อาตมาพระราชวชิรกิจจาธร เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ซึ่งเมื่อเช้านี้อาตมาก็มีกิจกรรม ได้ไปร่วมลงนาม MOU กับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชัยนาทคือท่านนทีมนตรีวัฒน์พร้อมทั้ง หน่วยราชการต่างๆในเรื่องความปรองดองสมานฉันท์ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่เขื่อนชลประทานเจ้าพระยา สำหรับ วัดพระบรมธาตุนั้นก็มีกิจกรรมที่จะทำในช่วง วันที่ 13 ตุลาคือวัน คล้ายวันเสด็จ สวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล มหาราช บรมนาถบพิตรซึ่งพระองค์นั้น ทรงเรียกว่าเป็น พระบิดาก็ได้นะของ ประชาชนชาวไทยซึ่ง ประชาชนชาวไทยทุกหมู่ทุกเหล่าทุกคณะนั้นก็ มีความเคารพรัก พระองค์ท่าน ยิ่งกว่า พ่อหรือว่าเป็นพ่อของแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ท่านนั้นก็มีความผูกพันทางวัดพระบรมธาตุ พระองค์ก็ทรงได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดพระบรมธาตุ นะหลายครั้งด้วยกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งนั้นพระองค์ท่านยังได้ <coughs> ยกฐานะ ของวัดพระบรมธาตุขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารซึ่งใน หัวเมืองต่างๆนั้นจะไม่ค่อยมี นะเมื่อปี 2499 และ นอกจากนั้นพระองค์ท่านยังได้ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ รอรูป หลวงพ่อเพชร จำลองในพระวิหารหลวง ที่ประดิษฐานบ่อน้ำพุทธมนต์ นะญาติโยมทั้งหลายนี่ที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ประมาณ 700,000 บาทพร้อมทั้ง ทองคำ เป็นแผ่นดวงทองคำ ซึ่งจารึกแผ่นดวง ครั้งทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลมหาราชและ พระ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ซึ่งพระองค์นั้นทรงพระราชทานทรัพย์ ให้ในการเททองโดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์วัดสงคราม ได้ มาเป็นผู้แทนพระองค์นะ เมื่อปี 2553 โดยทางวัดก็จะมีกิจกรรมในการทำบุญใส่บาตรแล้วก็ทำเจริญจิตภาวนาก็เชิญชวน ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะพร้อมใจกัน และนอกจากนั้นงานวันที่ 13 ตุลาแล้ว งานที่สำคัญของวัดพระบรมธาตุก็คือ งานวันกฐิน พระราชทานประจำปี 2566 ปีนี้ สหกรณ์ ตรวจบัญชีสหกรณ์ก็ได้รับพระราชทานผ้าพระกฐิน แล้วก็จะทำการทอดผ้าพระกฐิน ในวันที่ 27 พฤศจิกา เป็นวันลอยกระทงแต่ว่าอาตมาจะฟื้นฟู ประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญทางโบราณกาลนับแต่โบราณกาล ซึ่ง ในจารึกของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ได้จารึกไว้ว่า ได้ทำการสมโภช ฉลองพระธาตุวันลอยกระทง โดยจะอัญเชิญผ้าพระกฐินทางชลมารคคือทางเรือ ในวันที่ 26 พฤศจิกาเวลาบ่าย 2 โมง แล้วก็ทางวัดก็ กำลังดำเนินการก่อสร้างพระนอนอุตมมงคล ก็ยาว 19 เมตรคือ 38 ศอกคำว่าอุตมมงคลแปลว่ามงคล สูงสุดมงคลสูงสุดก็คือมงคล 38 เหลือแต่พระวิหาร ที่จะประดิษฐานพระนอน ก็ขอเชิญชวนนะจะต้องทำพระวิหารประดิษฐานพระนอน ก็จะใช้งบประมาณก็หลายล้านอยู่นะเชิญพรขอเชิญท่าน เศรษฐีใจบุญ ในทุนใจดีแล้วก็ ข้าบดีที่มีศรัทธาได้ มาช่วยกันนะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดพระบรมธาตุนั้นนอกจากจะมี พระบรมธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์และยังมีน้ำมุทมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างพ่อทองในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปดินเหนียวหนึ่งเดียวในเมืองไทย ที่ใหญ่และก็ประมาณ7 ศอกนะโยม7 ศอกปั้นด้วยรูปดินเหนียว ขออำนาจคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ เทวตานุภาพอานุภาพของเหล่าเทวดาปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศชาติพระศาสนาวัดวาอาราม ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโต หลวงปู่สุขและหลวงพ่อช้างอดีตเจ้าวาดทุกรูปทุกนาม จงปกป้องคุ้มครองรักษา ทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนา
เรื่องราวดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมรับชมได้ผ่านรายการส่องธรรมเป็นประจำค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามย้อนหลังผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเรายังคงติดต่อหากันได้นะคะรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ